TI 32แป้งล่ำสมิตานาคสมนะคะ มาจากโรงเรียนปากท่อพิทยาคม ชมรม To be number one ปากท่อพิทยาคมค่ะ อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะ จงเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด และไม่เดือดร้อนใครค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่ก็มีอีกอย่างที่อยากจะบอกค่ะ สวยไม่มากค่ะ แต่ถ้ายากหนูเยอะ ชอบหนูเหอะไม่งั้นจะเสียดาย
สวัสดีครับ ผมนายจิรพัฒน์บุญเก
3นะคะ ชื่อเล่นชื่อขิงค่ะ นางสาวอภิญญาแก้วกลมค่ะ มาจากโรงเรียนปากท่อพิทยาคมค่ะ ชมรม To be number one นะคะอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะ วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาประกวดในเวทีนี้ค่ะหนูจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
01นะคะ ตู่นางสาวนทรแก้วกลมค่ะ อายุ 16 ปี มาจากโรงเรียนปากท่อพิทยาคมค่ะ อยู่ชมรม To be number one ค่ะ อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี วันนี้หนูเป็นเกียรติมากเลยค่ะ ที่ได้มาแข่งวันนี้ หนูจะทำให้เต็มที่นะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ TI 04แก้มวิมลราชิมสกุลนะคะ มาจากโรงเรียนปากท่อพิทยาคมอำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ชุมนุม To be number one ค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนปากท่อในการแข่งครั้งนี้ ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ จริงๆแล้วหนูเป็นคนตรงๆนะคะ ตรงไหนก็น่ารัก ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ TI 21นะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องกวางตุ้งนะคะ นางสาวณัฐวราจอดนาคจากชมรม To be number one โรงเรียนปากท่อพิทยาคม อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะ วันนี้ดีใจมากค่ะที่ได้มาประกวด To be number one ที่เวทีนี้จากหลังจากได้รับความรู้ใน 3 คืน 2 วันนะคะ 3 วัน 2 คืนนะคะ ก็ได้ความรู้มากมายจากครูพี่ออฟแล้วก็พี่เอฟวันนี้ ก็เลยจะอยากมาพัฒนาประสบการณ์ของตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ก็ขอให้ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้ TI 21กวางตุ้งน้องคนนี้ตัวเล็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็ไม่รู้เลยว่าฉันควรเริ่มอย่างไร แต่ก็พอจะกลัวว่าอาจจะเสียเธอไป หากว่าฉันถามเธอแต่ความรู้สึกมันล้นจนทนไม่ไหว ยิ่งเวลาที่เธอยิ้มมาและจ้องมองตา มันเกิดคำถามมากมายฉัน ไม่รู้และยังคงไม่แน่ใจรักไม่รักใจที่เธอต้องการแบบไหน มันยังคงไม่ชัดเจน เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไร เป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายไป หรือซ่อนความรักที่มีเอาไว้ เธอคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที
Fighter. Bitch, 빛이 나는 소리 찰칵 썰었다 뒤집어져 발칵 Mi casa, su casa. Chillin', chillin', chillin'. In my cash. 나만 던져주는 But do you really want a romance? 이건 내 방식의 talking. Chillin', chillin'. Tastes like chili, Philly, Dilly. Tastes like chili, chili, Philly, Dilly, Dilly, Dilly. Tastes like chili, Philly, Dilly. Tastes like chili, chili, Philly, Dilly, Dilly, Dilly.
ก็มันชอบอยู่ชอบอยู่เธอรู้ยังเขินอยู่เขินอยู่แต่กลัวไม่ทันยังโสดอยู่นะว่างมากเลยนะจีบเธอก่อนแล้วกัน ฉันว่าฉันมูเตลูแล้ว ก็ไม่เห็นเธอจะมีวี่แววรู้ตัว ส่งเพลงรักให้เธอฟังก็ยังไม่เข้าใจสักที ฉันว่าฉันเล็งเธอนานแล้ว ก็จะน่ารักจนเกินต้านน่าสนใจ เด่นแค่ไหน เก่งแค่ไหนพอเจอเธอแล้วก็ต้องแพ้ ช่วยรู้ตัวสักนิดได้เปล่า ฉันทำทุกอย่างแล้วก็มันชอบอยู่ชอบอยู่เธอรู้ยัง เขินอยู่ เขินอยู่แต่กลัวไม่ทัน ยังโสดอยู่นะว่างมากเลยนะจีบเธอก่อนละกัน ก็มันชอบอยู่ชอบอยู่เธอรู้ยัง เขินอยู่เขินอยู่แต่กลัวไม่ทัน ยังโสดอยู่นะว่างมากเลยนะ ไม่อยากรอเธอแล้วเริ่มเลยละกัน งอนละงอนละไม่ได้ก็ไม่เอาละส่งสัญญาณไปกี่ทีกี่ทีเธอก็ยังทำเป็นงงนะลองนะลองนะเธอจะรออะไรคะถ้าปล่อยผ่านไปแบบนี้ไม่ลองสักทีมันน่าเสียดายนะช่วยรู้ตัวสักนิดได้เปล่าฉันทำทุกอย่างแล้ว ตอนนี้ชอบหรือยังคะ ก็มันชอบอยู่ชอบอยู่เธอรู้ยังเขินอยู่เขินอยู่แต่กลัวไม่ทัน ยังโสดอยู่นะว่างมากเลยนะจีบเธอก่อนแล้วกัน ก็มันชอบอยู่ชอบอยู่เธอรู้ยัง เขินอยู่เขินอยู่แต่กลัวไม่ทัน ยังโสดอยู่นะว่างมากเลยนะไม่อยากรอเธอแล้วเริ่มเลยแล้วกัน ก็มันชอบอยู่ชอบอยู่เธอรู้ยังเขินอยู่เขินอยู่แต่กลัวไม่ทัน ยังโสดอยู่นะว่างมากเลยนะไม่อยากรอเธอแล้วเริ่มเลยละกัน ไม่เข้าใจเลยจริงๆจะคิดถึงแต่เธอ ทำไม ทั้งที่มีใครๆให้คิดถึงกันมากมาย ไม่เข้าใจ ทำไมจะต้องเธอ ใจมีเธอ เมื่อไรไม่รู้ ให้ฉันรักเธอได้ยังไง
จากใจ ตัวฉันออกจะไง ก็กลัวเธอคิดไม่เหมือนกัน บอกได้ไหมเธอเป็นอย่างฉันบ้างหรือเปล่า ยังไงรู้สึกอย่างฉันบ้างหรือเปล่า ถามตัวเองให้ฉัน หน่อยได้ ไหม ไม่อยากจะเดาใจของเธอคิดถึงใคร ที่มีหน้าตาเหมือนฉันไหมหรือยังไง บอกฉันที
Tonight we start a masquerade. I'm coming over, but nobody knows. My little secret. 모든 걸 보여주기엔 좀 이리저리. I got to never talk, never talk. When you feel it coming, get it coming. Yeah, but just it's alright. Yeah, I can be there for you. Yeah, I can be there. 솔직한 말을 원했거든 좀 더 기다려. Yeah, get this party started. Let's get it started. Yeah, nobody knows. Yeah, nobody knows. 보이는 대로 내는 good time. You're such a good time together. Yeah, nobody knows. Yeah, nobody knows. 아무도 본 적 없는 dance and shut up. 나만의 good time forever.
และพูดแค่ซ้อมพูดมันไปทุกวันเพื่อจะได้ใช้กับใครสักวัน แต่คนที่จะได้ฟังต้องเป็นเธอแต่ เธอดังจะเธอไปกวนหัวใจ เธอโดนก็อาจจะต้องละลายตกหลุมรักจนแทบบ้าตาย ก็ถ้าเธอยังไม่หยุด เรื่องความน่ารักของใคร ตัวฉันก็คงต้องไปต่อคิวแล้วมั้ง แต่ฉันเองคงต้องแซงเรียกเธอว่าแฟนง่ายกว่าไม่รักว่าความเห็นต่างอยู่ชูที่ไหน เธอเป็นแฟนฉันแต่ว่าฉันนั้นเป็นแฟนเธอได้ยังเมื่อเธอเป็นของฉันมีเห็นลงเป็นของใครบอกมาเมื่อเธอมองมองไปมีที่ไหนกันคนนั้นที่เขา เธอได้เท่าฉัน ไม่เห็นนี่นาเธอจะพูดอะไรพูดไป ไม่ใช่ฉันและจะไปใช้กันไม่อยากฟังคนอื่นเท่าไหร่ 'Cause you are mine. What should I do เธอน่ารักเกินกว่าใครก็จะหนักก็มองก็มันก็ช้ำช้ำมันจะตายฉันไม่ปล่อยเธอไปรักใครกดรัวจะไม้ตายแกนี้ฉันจะมีสู้ You will let me go make I cry เก็บอาการไม่อยู่บอกให้รู้ว่าใจจะวาย เหนื่อยไปไหน what you got try Can I call you mine ตอนที่มาจูมาก็ถ้าเธอยังไม่หยุด เป็นความน่ารักของใครตัวฉันก็คงต้องไปต่อคิวเมาเหมือน แต่ฉันไม่คงต้องแซงเรียกเธอว่าแฟนง่ายกว่าไม่ร้องวงการเห็นต่างในชีวิตยังไง เธอรำคาญฉันแต่ว่าฉันมันเป็นแฟนเธอได้ยังเมื่อเธอเป็นของฉันไม่เห็นต้องเป็นของใครบอกมาเมื่อเธอมองไปมีที่ไหนกันคนนั้นที่เขากับเธอได้เท่าฉันไม่เห็นนี่นะเธอจะพูดอะไรพูดไป ไม่ใช่ฉันและจะไปใช้ใครไม่อยากฟังคนอื่นเท่าไร 'Cause you are mine. อยากขอให้เธอมองมองฉันสักครั้ง และเธอจะรู้ว่าฉันนั้นไม่เหมือนใคร โอ้โหไม่หาแซวเท่าไรแต่ได้หัวใจฉันบอกเลยว่าเธอไม่มีวันผิดหวัง ไม่ได้อันตรายไม่ได้หัวใจวายแล้วกัน ก็เคยโดนคนทำให้เจ็บ ก็เคยโดนคนทำชู้ ชูบิดับบิดูชูบิดับบิดูทุกวัน ไม่ได้จะมาประชดประชันอะไร แค่เพียงอยากลองตามใจฉัน ขอลองมีใคร ก็พอในใจบ้างละกัน เป็นไงเป็นกันจะลองให้ได้รู้ เตรียมตัวรับมือให้ทันตัวคนเจ้าชู้ต่อไปจะชูไม่นับไม่ดูเหมือนกัน เพราะเคยทำ
ทำอะไรอย่างนั้นมันเลยฝังใจ มีใครเข้ามาจะเก็บเป็นคอลเลคชันไว้เพื่อวันใดฉันอยากจะรักจริงสักคนจะกลับไปเป็นคนที่รักเดียวใจเดียว ก็เคยโดนคนทำให้เจ็บ ก็เคยโดนคนทำเจ้าชู้ ชูบิรับบิดูชูบิรับบิดูทุกวัน ไม่ได้จะมาเป็นหวังอะไรกับใครแค่เพียงอยากลองตามใจฉัน ขอลองมีใครจะตอบในใจบ้างละกัน เป็นไงเป็นกันจะลองให้ได้รู้ เตรียมตัวรับมือให้ทันพวกคนเจ้าชู้ต่อไปจะชูไปรับไปดูบ้างละกัน เพราะเคยโดนทำอะไรอย่างนั้นมันเลยฝังใจ มีใครเข้ามาจะเก็บเป็นคอลเลคชันไว้เพื่อวันไหนฉันอยากจะรักจริงสักคนจะกลับไปเป็นคนที่รักเดียวใจเดียว